อ่าเป็นไงคะช่วงนี้เป็นหนุ่มผมยาวไปแล้ว
หนุ่มผมยาวไปแล้วครับเพราะว่าถ่ายหนังก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วก็รอรอโปรเจกต์ใหม่เหมือนจะต้องแบบไว้ยาวเลยครับ
อืม อ่าโปรเจกต์ใหม่ก็ต้องไว้ยาวอีกเหมือนเดิม
ยาวยาวกว่านี้
ใช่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 เออมันตัวตัวละครค่อนข้างที่จะเซอร์
มันจะยาวขนาดไหนเธอ
อืม
เลยไม่รู้ว่าเขาจะเอาเซอร์แค่ไหน
อ่
อ่า
ก็
า
เราก็เลยเจอไปก่อน
รอวัน fitting ใช่ครับรอวัน fitting แหละว่าเขาต้องการแบบยาวมากน้อยแค่ไหน
ติดใจไหมคะพอเป็นอีกหนึ่งลุค
กลายเป็นชิน
อืม
ชินทรงนี้แต่ว่าพอเข้าหน้าร้อนก็อยากตัดเหมือนกัน <laughs> เพราะมันร้อนมาก
แต่เห็นแฟนคลับไหมแฟนคลับไม่ชินกับเราเลย
ร้อนมาก ใช่ใช่ใช่เขาก็บอกว่าตัดผมกี่โมงจะเมื่อไหร่จะตัดสักที
เออ
<laughs> ตัดผมกี่โมงอ่ะ
เออ
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ก็คือยังไม่ได้แบบต้องรอโปรเจกต์นี้เสร็จถึงจะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่เพราะว่า ด้วยคุทานาคีก็ต้องไว้ยาวแล้วพอไว้ยาวแล้วเราก็เริ่มชินกับทรงนี้แล้วก็รอดูโปรเจกต์
อืม
ที่เข้ามาว่าเขาต้องการให้แบบยาวมากน้อยแค่ไหน นะครับถ้าเกิดว่าแบบ
แล้วแค่มีไปตอบ
ไม่ได้ต้องการยาวแล้วก็คงได้ตัดเปลี่ยนลุคไปอีกแบบหนึ่ง
แล้วแค่มีไปตอบแฟนคลับบ้างไหมเวลาเขาถามเพราะคอมเมนต์เยอะเลย
ส่วนใหญ่จะบอกว่าผมหน้าเหมือนพี่แน็กชาลีแหละครับ
<laughs>
โอ้พอผมยาวแล้วเหมือนพี่แน็กอะไรเงี้ย
อ่ามีความเอ่ย
ผมก็อ๋อโอเคโอเค
แล้วเราคิดว่าเหมือนไหม
มี
บางมุมบางมุมถ้ามองแบบแวบๆก็ดูเหมือนเหมือนถ้าเกิดว่าทำทรงผมเดียวกันนะก็จะเหมือนครับ
การตอบการพูดก็คล้ายอยู่
ก็คล้ายๆอยู่
ใช่ครับ
คล้าย
แล้วเคยเจอ
ซึ่งคนก็เข้าไปในช่องพี่แน็กก็จะบอกว่าเป็นเข้ม
อ๋อ
อืม
ใช่ใช่
มีคนทักไหมเวลาแบบออกไปข้างนอกอย่างเงี้ยว่าแบบเอ้ยแน็กชาลีแน็กชาลี
มีเขาส่วนใหญ่เขาจะพูดแซวแหละครับเขาจะแซวแซวว่าเออพี่แน็กพี่แน็กถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ ขอลายเซ็นหน่อยครับพี่แน็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เจอเจอจริงๆอ่ะเจอภาวะแบบเนี้ยตั้งแต่เข้าวงการแหละ แรกๆก็หน้าเหมือนพี่หนุ่ม ศรรามหลายแบบหลายคนเนี่ยยังจนปัจจุบันก็ยังไม่
อ่าอ่า
ยังไม่เหมือนตัวเอง
<laughs> เหมือนตัวเองกี่โมง
เหมือนไปเรื่อยใช่
เหมือนตัวเองกี่โมง
เหมือนตัวเองกี่โมง
เออเออเออ
เฉยๆครับมันมันขำๆกัน
เราเออเราได้บอกเขาไหม
เราเนียนไหม
ก็
ว่าเอ้ย
เราเนียน
ก็เนี่ย
ไม่ใช่นะ
เราเนียน
ทัก
ไม่ใช่
เป็นเขาเลยไหม
นี้หรือเปล่า
ก็เนียนครับผมก็อ๋อผมแน็กเองครับผมแน็กครับ
เออ
ใช่ชอบชอบชอบ
แล้วแล้วอย่างนี้มีคนทักเยอะขนาดนี้เราอยากอาจจะแบบไปหาพี่แน็ก ถ่ายรูปคู่กันหรือทำ
ที่
เออทำคอนเทนต์ไหม
คอนเทนต์คู่ กันเลยไหม
มีก็มีบอกก็คุยกันเล่นๆตอนงานพี่ก้องว่าให้พี่ต้องเตทำบทให้เป็นบทแบบพี่น้องกันอะไรเงี้ยที่
อืม
อ่า
พัดภาคแล้วก็มาเจอกัน
เป็นภาพยนตร์
ภาพยนตร์ภาพยนตร์ดีกว่า ภาพยนตร์ดีกว่า
<laughs> เอาแบบจริงจังเลย
ก็คุยเล่นๆกันแหละครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีก็ก็โอเคครับ
อืม
ก็ได้ลองเล่นด้วยกัน
อ่ะแล้วปีนี้ผลงานของเข้มมีอะไรบ้างหลังจากแบบเป็นอิสระแล้ว
เอ่อก็ยังมีกับสังกัดเดิมอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็มี on air ฟ้าพยับแล้วก็เมืองแก้วที่รอ on air แล้วก็รอคุทานาคีน่าจะปีหน้าเลยครับ
อืม กับสังกัดเดิมก็ยังร่วมงานกันได้เหมือนเดิม
ก็ยังเข้าไปโปรโมทละครเป็นเรื่องปกติครับ ร่วมงานกันปกติ
มีช่องมาตามขายขนมจีบบ้างไหม
มีเข้ามาเรื่อยๆแหละครับแต่ตอนนี้ก็อยากแบบ อยากทำในส่วนที่ตัวเองอยากทำก่อนหลายๆอย่างพวกแบบงานฟุตบอลที่ทำทีมแล้วก็ดูแลตัวเองพอปิดคุทานาคีก็ต้องแบบอัดในเรื่องของการดูแลตัวเองมากขึ้นเพราะว่าเรื่องนั้นเราแบบตากแดดหนัก
อืม อืมอืม
หนักมากอะไรเงี้ย
มันมีร่างทองให้เห็นไหมคะคุณธนา
พยายามครับก็พยายามพยายามแต่แต่มันสังคมเรามันเยอะ
เอ้ยเห็นเรา
เออ
เราเป็นคนมีสังคมอ่ะแล้ว
เพื่อนเยอะ
วันเกิดแบบทั้งปีอ่ะ
เวลงเวลาว่างเนาะก็ไม่ค่อยมี
ใช่
หยุดเกิดกี่โมง
ใช่เลือกคบก็ไม่ได้ความลับเยอะกันเหลือ
แต่เห็นเราปาร์ตี้เยอะ
เออ
เกินใช่
เออ
ความลับเยอะ
ความลับไปเยอะสุด
แต่ละกลุ่มก็ จริงครับ
เออเออ
ในกลุ่มเราอะ
ทุกคนมีความลับหมดเลือกคบไม่ได้แล้วอ่ะ
เออ อ่า
ใช่พอ
เออ
มันเลือกไม่ได้แต่ก็พยายามที่จะดูแลตัวเองแหละครับ
อืม
พยายามเอ่อออกกำลังกายในเรื่องแล้วก็คุมเรื่องอาหาร
อืม
ในช่วงที่ถ่ายอยู่
อืม
ถ่ายเสร็จไปวันเกิดต่อออกกำลังกายเสร็จออกกำลังกาย
มีบอกมีบอก
เท่า
เพื่อ
ได้ได้เสร็จไปเอาเข้าเหมือนเดิม
เดิม เท่ากับ
เออออกกำลังกายเพื่อปาร์ตี้เลยอ่ะ
มีบอกเพื่อนไหมบอกว่า
เออ
เออ
งดชวนก่อนเดี๋ยวขอแบบจะเก็บ
เออสร้าง
มีไหม
ร่าง
ร่างทอง
มีไหม
สร้างร่างทองก่อน
ก่อนให้แฟนๆได้เห็น
มันตามถึงบ้านครับมาเปิดประตูรอรับเลยคือไม่มีไม่มีสิทธิ์เลือก
อืม
คือต้องไปเท่านั้น
แอบกับคุณเรื่องสุขภาพบ้างไหมอะว่าบางคนบอกว่าพอดื่มมากๆอาจจะโทรมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็ห่วงนะห่วงห่วงห่วงแต่ว่าก็เลี่ยงเลี่ยงเอาในในรูปแบบของการดื่มมันก็ไม่ได้แบบ
อืม เยอะ
ดื่มแบบหนัก
อืม
แบบทุกวันอะไรเงี้ยแต่ก็มีออกไปสังคมดื่มเอาสังคมบ้าง
อืม
อาทิตย์หนึ่งเราไปเข้าสังคมกี่วัน
เออ
เจ็ดวัน
<laughs>
เป็นคนมีสังคมนะ
ใช่ใช่
ไม่ปัดด้วยนะ
ผมว่าผมว่านับเป็นนับเป็นปีดีกว่า
เออ
เออ
ปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้า
สามร้อยห้าวัน
ใช่
วัน
ก็ไปสามร้อยหกสิบห้าวัน
หกสิบวัน
<laughs> นับเป็นปีดีกว่า
แล้วคนนี้พอเออพอขึ้นเวทีก็คือเอวหวานเหมือนกันนะเรา
เออ
เออ
ใช่ไหม
พอเราอยู่กับกลุ่มเพื่อนอ่ะเราจะมีความเป็นตัวตัวเองคือเป็นปกติของผมอยู่แล้วเวลาแบบอยู่กับเพื่อนก็จะแบบสนุกสนานเต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังว่าคนจะแบบชอบอะไรขนาด
อ่า เออ
แต่คนชอบเราแบบนี้เยอะนะลุคแบบเอวหวาน
นั้นอะไรเงี้ย ใช่ใช่เขาก็บอกว่าเป่าแคนให้ดูหน่อยค่ะเป่าแคนให้ดูหน่อยค่ะผมผมจริงๆอ่ะเป็นปกติของผมแหละ
ขึ้นเวที เอ อ
เออจริงๆเราเป็นหนุ่มจอยๆ
เต้นเต้น ใจจอยครับใจจอยสนุก
ใจรักในเสียงดนตรี
ใช่ใช่แต่บางทีออกไปเจอคนอื่นข้างนอกเขาไม่เห็นฮาไม่เห็นตลกเลยผมอยู่กับเพื่อนผมผมถึงเป็นให้แบบอยู่ๆแล้วผมไปเต้นเนี่ยมันไม่ได้แบบอยู่ๆแล้วผมไปเป่าแคนใส่เขาอย่างเงี้ยมันมันดูตลก
ก็ถ้าไม่อยู่กับแก๊งเพื่อนก็จะเป็นเข้มอีกคนนึง
อีกคนครับมันมันก็จะแบบปกปกติเราก็เราก็เป็นคนปกติเหมือนกับทุกคนแหละครับ
เออ
นึกออกไหมคือก็ถ้าเกิดว่าอยู่กับเพื่อนความสนุกมันก็จะเพิ่มขึ้น
อ่
อ่า
ถ้าอยู่คนเดียวเราก็จะนิ่งๆเงียบๆของเราอะไรเงี้ย
า อืมก็คือจอยเวลาอยู่กับเพื่อน
<laughs> แต่ส่วนใหญ่เพื่อนอยู่กับเพื่อน
ก็อยู่กับเพื่อน
ส่วนเป็นส่วนเป็นจำนวนมาก
แต่จำนวนว่าก็อยู่กันทั้งวันถ้าไม่ทำงานก็ไปอยู่เพื่อน
<laughs> ใช่ใช่
เอออย่างเมื่อกี้บอกมีมีทำทีม
ฟุตบอลใช่ครับ
อืมมันจริงจังขนาดไหนคะเธอ
ก็จริงๆก็ทำเพื่อให้เพื่อนๆได้มาเจอกันในทุกอาทิตย์แล้วก็รับงานในรูปแบบของการกุศลแล้วก็จริงๆตั้งเป้าตั้งเป้าไว้ว่าอยากจะไปออก
อืม
ทำทีมเพื่อออกต่างประเทศแหละครับเตะกับประเทศเพื่อนบ้านกับไอดอลเพื่อนบ้านอะไรเงี้ย
ตอนนี้ไปถึงไหนแล้วโปรเจกต์อันเนี้ย
เริ่มเริ่มรับงานปีนี้ก็มีงานฟุตบอลเข้ามาเยอะเยอะอยู่ครับก็เริ่มรับเริ่มอะไรเรียบร้อยมี
ในทีมมีใครบ้าง
อะไรนะ
ในทีมแบบมีเพื่อนๆแก๊งไหม
มีผมมีโลพี่เบนพี่มาสุ
อ่า
พี่ตะพี่แจ็คก็จะเป็นเพื่อนๆโซนๆนักแสดงใกล้ๆกันแล้วก็เออ
อืม
เขาเรียกอะไรไอดอลเหรอ เน็ตไอดอลอ่ะ
อ่าพวกเน็ตไอดอล
ใช่ใช่ใช่
อย่างนี้ต้องใช้เงินทุนเยอะไหมอ่ะพี่เข้ม
ไม่เลยครับคือจริงๆก็ก็มีสปอนเซอร์เข้ามาช่วยด้วย
อ่าอ่า
มามาสองตัวสามตัวอยู่ครับ
คือไปได้ไกล
ใช่ใช่ก็ก็ทำเรื่อย
แล้วปีนี้จะเห็นไปต่างประเทศไหม
จะไปฟาดแข้งที่ไหน
ๆอะไรนะ
ปีนี้จะเห็นได้แบบไปประเทศเพื่อนบ้านหรือไปแข่งกับ ที่ไหนบ้าง
ก็ถ้าเกิดจริงๆอ่ะก็ รับสปอนเซอร์ไปเรื่อยๆก่อน รับสปอนเซอร์ไปเรื่อยๆแล้วก็เตะในประเทศพอแข็งแรงแล้วเรามีพื้นที่หรือว่าสามารถติดต่อกับใครได้ก็ก็คงได้ไป
แสดงว่าอย่างนี้เราหาเวลาว่างซ้อมกันยังไงบ้างครับ
ก็นัดเป็นทุกวันพฤหัสก็ไปซ้อมอะไรเงี้ยครับทุกวัน
มาจากการพุธ
ไปปาร์ตี้
ใช่ใช่ ปาร์ตี้
ศุกร์เสาร์
แสดงว่าเรา
ปาร์ตี้
ศุกร์เสาร์อาทิตย์อาทิตย์
ประชุมกันบ่อยประชุมทีมกันบ่อยอยู่ใช่ไหม
เรื่อยๆเลยครับ
มันต้องคุยงานมันต้องคุยงาน
เรื่อยๆเลยครับ ใช่ก็โอ้โหต้องประชุมเรื่องฟุตบอลเนี่ย
อ่าอ่า
คุยได้ตั้งแต่หกโมงเย็นจนหกโมงเช้า
โอ้
ก็จะนั่งแบบตาแดงๆกันแหละ
อ่า
ใช่ใช่
ชื่อทีมอะไรชื่อทีมอะไร
เรื่อยๆเลย
Star Butter ครับ
อ่า
Star Butter ใช่ใช่
โอเคค่ะ